สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็พามาดูบอนสีกันอีกแล้วนะคะ ก็มีบอนสีหลายๆตัวนะคะ ใบค่อนข้างเยอะนะคะ แตกพุ่มแตกหน่อเยอะมากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ กิ่งก้านไม่สวยทรงไม่สวยนะคะ เราสามารถนะคะ ใช้ไม้ค้ำนี่แบบนี้นะคะ ทุกคนใช้ไม้ค้ำแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับการจัดทรงให้กับบอนสีของเรานะคะ บอนสีต้นไหนนะคะดูแล้วทรงไม่สวยนะคะ กิ่งก้านเอ็นไปเอ็นมานะคะ ทรงไม่สวยก็สามารถใช้ไม้ค้ำกันแบบนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมของเราจะอ่าใช้ไม้ค้ำแบบนี้นะคะ จะใช้เป็นก้านลูกโป่งนะคะ ทุกคนก้านลูกโป่งแบบนี้นะคะ แล้วก็อ่าจะเป็นสายไฟนะคะ สายไฟแบบนี้นะคะ อ่อนหน่อยนะคะ สามารถดัดได้นะคะ ดัดได้เป็นรูปตัวงอนะคะ สามารถค้ำกับก้านบอนสีได้เลยนะคะ ก้านลูกโป่งแบบนี้นะคะ เราสามารถตัดได้นะคะจะเอาสั้นยาวประมาณไหนก็สามารถตัดได้เลยนะคะ นี่ของเราใช้กันเกือบทุกต้นนะคะ จัดทรงให้บอนสีของเรานะคะ และสิ่งสำคัญอีกอย่างนะคะ ก่อนที่เราจะนำก้านลูกโป่งไม้ค้ำอ่าบอนสีแบบนี้นะคะ ไปค้ำกับก้านบอนสีนะคะ ควรที่จะสำรวจเป็นอย่างมากเลยนะคะสำรวจอะไรนะคะ ไปดูกันเลยค่ะนี่เลยนะคะ ทุกคนบอนสีของเรานะคะ จะมีการค้ำก้านเกือบทุกก้านนะคะ อันไหนที่ว่าทรงไม่สวยนะคะ เราสามารถใช้ก้านค้ำแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่ ให้นางได้เป็นฟอร์มเป็นกอสวยๆแบบนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะทำการเสียบลงดินนะคะ เพื่อนควรที่จะดูโคนให้ดีๆก่อนนะคะ โคนหรือว่าอ่าริมโคนแบบนี้นะคะ ทุกคนเมื่อวานนี้เราเกือบไปแล้วนะคะ ทุกคนกระถางนี้เลยนะคะ ที่เกือบจะโดนเสียบลงไปแล้วนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะนี่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะว่านางมีหน่อนะคะ เพื่อนก่อนที่จะเสียบไม้นะคะ เสียบไม้ค้ำก้านอ่าบอนสีนะคะ ควรจะให้ห่างจากโคนหรือว่ากกบอนสีแบบนี้นะคะ อย่าให้ชิดเกินไปนะคะ เมื่อวานนี้เกือบไปแล้วค่ะทุกคนนี่มองไม่เห็นยอดนะคะ เพราะว่าอ่าบอนสีต้นนี้นะคะ เราทำการเปลี่ยนกระถางไปประมาณเกือบ สี่ห้า วันนะคะ ไม่คิดว่านางจะแตกยอดมาแตกหน่อมาแบบเร็วมากนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหมคะว่านางมีหน่อขึ้นมานะคะ เห็นไหมนี่นะคะหนึ่งหน่อนะคะ แล้วก็อ่าตรงนี้อีกนะคะ อีกหนึ่งหน่อนะคะ นี่เมื่อวานนี้นะคะ ถ้าเราไม่แหวกดูหรือว่าดูที่ดินก่อนนะคะ เมื่อวานคงจะเสียบไปโดนหน่อเขาแน่นอนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นม้าเฉียวที่มีป้ายติดมาด้วยนะคะ ตัวนี้ตัวแผลงตัวกายนะคะ นี่นะคะ การที่เราจะเสียบก้านหรือว่าค้ำก้านบอนสีนะคะ ควรที่จะสำรวจดูดินดูอาโคนก่อนนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ควรที่จะเสียบใกล้กับโคนมากเกินไปนะคะ เพราะว่าอ่าถ้าเสียบใกล้เกินไปนะคะ จะทำให้ไปโดนหัวของเขาด้วยนะคะ เกิดความเสียหายได้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ได้มาสองหน่อนะคะ นี่เกือบไปแล้วนะคะ ทุกคน นี่นะคะ การที่ใช้ก้านลูกโป่งค้ำก้านบอนสีนะคะ ควรที่จะดูแล้วก็เสียบให้ห่างจากโคน
นี่นะคะก็จะประมาณ
บอนสีเลยนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับการใช้ไม้ค้ำก้านบอนสีนะคะ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ทุกคนก็ระมัดระวังในการเสียบเวลาทิ่มลงดินอย่างนี้นะคะ
ก็
ก็ระมัดระวังนิดหน่อยนะคะเพื่อนระวังไปโดนหัวหรือว่าหน่อของเขานะคะเพื่อนนี่โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในการใช้ อ่า ไม้ค้ำก้านบอนสีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ที่เรานำมาให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ นี่มีหลากหลายตัวแทบจะทุกกระถางนะคะ ที่เราใช้นะคะ ทุกคน เพราะว่าบางทีแบบว่าทรงไม่สวยนะคะ หรือว่ากิ่งก้านเอ็นไปเอ็นมาเราก็จะใช้ไม้ค้ำแบบนี้นะคะ นี่นะคะ จะเห็นได้ว่าเราใช้ทุกกระถางเลยนะคะ ทุกคน โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ